ในอดีต เอ็งคือสไนเปอร์มือหนึ่ง นี่สงครามมันก็ผ่านไปหลายสิบปีแล้ว เอ็งยังไม่วางมันอีกเหรอวะอาเฉิน เฮ้ย ตั้งแต่ผ่านสงครามมาก็คุยอะไรไม่รู้เรื่อง ฮัลโหลนั่นใครอะ
ไม่ต้องรู้หรอกว่ากูเป็นใคร รู้แค่ว่าตอนนี้ กูจับตัวน้องมึงไว้ก็พอ ถ้าภายใน3 ชั่วโมง มึงไม่รีบเอาเงิน10 ล้าน มาไถ่ตัวน้องมึงออกไปน้องมึงเป็นสัง
<laughs> น้องกูจะไปอยู่กับมึงได้ไงมึงอย่ามาตัว
มึงไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรงั้นมึงรอรับของที่กูส่งไปก็แล้วกัน
อาเฉิน วันนี้มีของมาส่งไหมวะ
ก็นี่ไงลูกพี่
เฮ้ย นี่มันกระเจียวประสิทธิโชค มันตัดช้างน้อยน้องกู
อย่าว่าเถอะ ผมว่าอย่าเปิดมันอีกเลยลูกพี่
ไม่เปิดไม่ได้หรอกอาเฉิน ตอนนี้น้องกูกำลังตกอยู่ในอันตราย
อย่าเปิด
อย่าห้ามกู
มันหนีบมือค่อย
มึงก็เอามือออกซิ ไม่ได้จับมันมาหลายปีแล้ว วันนี้ มึงสนใจกูบ้างสิวะ วันนี้จะไปช่วยน้องกู
ชึกชึก ชึกชึก
ไป ยังไงมันอยู่นั่น
แรงลมอยู่ที่ 40 เมกะเฮิรตซ์ ความเร็วอยู่ที่ 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จัดการมาเลย
จิ้ว
เฮ้ย อาเฉิน มึงพลาดได้ไงวะ มือมึงทำไมสั่นๆวะ ไม่นิ่งเหมือนแต่ก่อนเลย ฝีมือมึงตกไงวะ
พอดีผมก็ออกมาครับเมื่อเช้านี้ลูกพี่
เฮ้ย ทำไมเหม็นๆแบบนี้วะ
พอดีเคลียร์ตดหมาครับลูกพี่
ต้องถึงมือกู มึงรอกูอยู่นี่แหละกูจะใช้วิชา สมัยกูรบอยู่เวียดนาม
จะว่าเถอะ
กินกำมะนอยกอยกำมะนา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  มึงรอกูอยู่นี่นะ
ได้ลูกพี่
พุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตา กูไม่ช่วยมึงแล้ว ไป มึงมาจากไหนวะ มึงเห็นกูได้ไงวะ กูใช้คาถากำบังกายด้วย คาถาของมึงอยู่นี่ ถ้าคาถานี้ใส่ไม่ได้ผล มึงต้องเจอคาถานี้ เฮ้ย คาถา เล่น
โอ้งชึกชึกโอ้งชึกชึกโอ้ง เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
เออ เออ ตึงยิง กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว พาลูกกระสุนออก
ได้ลูกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวกูกันหาแนวกูกัน
หัวกระสุนM150หัว อเจาะ เฉียดขั้วหัวใจไปนิดเดียว
ขอบใจมากประสิทธิโชค
โอ้งชึกชึกโอ้งชึกชึกเปี้ยง เปี้ยงชึกเปี้ยงชึกชึกโอ้งชึกชึกเปี้ยงชึกเปี้ยง
มึงจะไปไหน
เปี้ยง โอ้งจิ้ว
โดนแล้วลูกพี่
กูลาก่อนนะเพื่อน กูฝากพ่อแม่กูนั่นนะ เฮ้ย มันตายเลย เฮ้ยเฮ้ย
เปี้ยงเปี้ยง
ถ้ามึงไม่อยู่กูจะอยู่กับใคร
อง อง อง
มึงฆ่าน้องกู
อง อง อง
ฆ่าน้องกู
ไปลูกพี่ ผมหิวข้าวว่าแม่ผมเอิ้นกลับบ้านแล้วนะ
โอ้ย นี่อย่างของมันวะ มาทำนี้อยู่
เขาเล่นซะไปมื้ออื่นค่อยเอาไหม
เดี๋ยว สิสู้ตั้งไหนตรงนี้
ทำแล้ว
สู้โอ้ยคำตั้งไหนว่ากูบ้านได้ยิงอยู่แหม มือจะยิง เอา จะเล่นย้ำได้ไงว่ากูส่งคนเป็นตัวโกงไหม เออถ้ามือจะมาเล่นไม่แม่กูเอิ้นหนึ่งเข่าแล้วเนี่ยเอาก็ตั้งกินก็ได้ดอกเข่านะกูเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเล่นตะโดนแล้วเบิดมือแล้วเว้ยคำโล
เดี๋ยวมื้ออื่นซื้อมาม่าให้กินน้ำ
เออเดี๋ยวกูพาเล่นกิ้งกองแก้ว เอาอีดิ
กลับมาครับ
หาแนวเล่นได้สำนีก็ดีแล้วไป
มึงเล่นกูว่าเล่นได้ตัวโกงกูก็เป็นนะ
โอ้ยเบิ่งหน้าเจ้าของที่เป็นตัวหยังดูเนี่ย